เจ้าหญิงนิทรา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรอันห่างไกลที่เต็มไปด้วยสวนดอกไม้และสายน้ำขับขาน ได้มีเจ้าหญิงน้อย นามว่าออโรราถือกำเนิดขึ้น พระราชาและพระราชินีผู้ปลื้มปิติ จึงจัดงานเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ เชิญแขกเหรื่อจากทั่วทุกสารทิศ รวมทั้งนางฟ้าผู้มีปัญญา นางฟ้าแต่ละนางมอบพรให้ออโรรา ทั้งความงดงาม ความเมตตา และเสียงไพเราะดังนกไนติงเกล ทว่ามีนางฟ้านามมัลวีออรา ซึ่งไม่ได้รับเชิญ โมโหจนบุกเข้าไปในท้องพระโรง นางเปล่งเสียงดังกึกก้อง สาปแช่งให้ออโรรา เอานิ้วไปโดนเข็มปั่นด้าย และต้องหลับใหลชั่วนิรันดร์ในวันเกิดปีที่ 16 เสียงร้องด้วยความตกใจดังระหึ่มไปทั่วห้อง บรรยากาศเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น แต่แล้วนางฟ้าใจดีนามลีโอราก้าวออกมา และลดทอนคำสาปลงว่า นางจะไม่ตาย ลีโอรากล่าว แต่จะหลับใหลจนกว่าความรักแท้จะปลุกนางขึ้น นับแต่นั้นพระราชาทรงมีรับสั่งให้ทำลายกรงล้อปั่นด้ายทั้งหมดในอาณาจักร กาลเวลาผ่านไป ออโรราเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวผู้เปล่งประกาย เต็มไปด้วยความงามและความฝัน แต่โชคชะตาซึ่งอดทนและแน่วแน่ ค่อยๆคลืบคลานเข้ามาใกล้ ในคืนก่อนวันเกิดปีที่ 16 ขณะเดินเล่นในหอคอยร้าง ออโรราพบกรงล้อปั่นด้ายเก่าแก่ เต็มไปด้วยฝุ่น ด้วยความสงสัย นางจึงเอื้อมมือไป ระวัง เสียงลมกระซิบ ทว่าทุกอย่างสายเกินไปแล้ว ปลายนิ้วของนางโดนเข็ม และร่างน้อยก็ตกสู่ห้วงนิทราอันไร้ฝัน ความเงียบปกคลุมทั่วปราสาท เถาวัลย์และไม้เลื้อยปกคลุม จนมิดชิดราวกับหายไปจากโลก กาลเวลากลายเป็นสิ่งไร้ความหมาย ตำนานเจ้าหญิงนิทราผู้ถูกปกป้องด้วยพงหนามแพร่กระจายไปทั่วอาณาจักรทั้งหลาย เหล่านักกล้าหลายคนพยายามฝ่าดงหนามแต่ล้วนพ่ายแพ้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าชายนามลีออนได้ยินเรื่องราวนั้นเข้า ด้วยใจเด็ดเดี่ยวและบริสุทธิ์ เขาเริ่มออกเดินทางสู่ปราสาทลับแล เมื่อเขาเข้าใกล้ เหล่าเถาวัลย์เหมือนถูกมือไร้เงาผลักออก เปิดทางให้ ในห้องโถงใหญ่ เขาพบออโรรานอนสลบ ราวกับหยุดเวลาไว้บนเตียงไหมสีขาว ด้วยแรงจูงใจอันไม่อาจอธิบาย ลีออนคุกเข่าลง และจุมพิตเบาๆบนมือของนาง ทันใดนั้น แสงสว่างเจิดจ้าแผ่กระจายทั่วห้อง และดวงตาของออโรราก็ค่อยๆลืมขึ้น
ท่านคือใครหรือ
ออโรรากระซิบ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความพิศวง
ลีออน ขอถวายตัวรับใช้องค์หญิง
เขาตอบด้วยรอยยิ้ม ปราสาททั้งหลังก็ฟื้นตื่นตามนาง เสียงดนตรีและเสียงหัวเราะกึกก้องขึ้นมาอีกครั้ง พระราชาและพระราชินีโผกอดพระธิดา แน่นด้วยความปิติจนเกินคำบรรยาย ออโรราและลีออนใช้เวลาหลายวันเล่าเรื่องราวและแบ่งปันความฝัน เกิดสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นยิ่งกว่าโชคชะตา ไม่นานก็มีการจัดพิธีอภิเษกอันยิ่งใหญ่ ท่ามกลางความหวังและความสุขของผู้คน และแล้วทั้งสองก็ไม่ได้เพียงแค่มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขตราบนานเท่านาน แต่ยังดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญ ความเมตตา และหัวใจที่เปิดรับปาฏิหาริย์เสมอ คติสอนใจของเรื่องนี้ ความรักแท้ ความอดทน และความกล้าภายใน สามารถทำลายคำสาปที่แข็งแกร่งที่สุดได้
Certainly. Here's the English only versions of the story. Once upon a time, in a distant kingdom filled with blooming gardens and singing rivers, a beautiful princess named Aurora was born. The king and queen, overwhelmed with joy, held a grand celebration inviting everyone across the lands, including wise fairies. Each fairy gifted Aurora with blessings, beauty, kindness, and a voice like a nightingale. However, an uninvited fairy, Malivura, furious at being forgotten, stormed into the hall. With a voice like thunder, she cursed Aurora to prick her finger on a spinning wheel and fall into an eternal sleep on her 16th birthday. Gasps filled the room, and fear struck the hearts of all. But a kind fairy, Leora, stepped forward and softened the curse.
She will not die, said Leora, but sleep until true love awakens her. From that day, the king ordered every spinning wheel in the kingdom to be burned. Years passed, and Aurora grew into a radiant young woman, full of grace and dreams. Yet fate, persistent and patient, crept closer. On the eve of her 16th birthday, while wandering in a hidden tower, Aurora discovered a dusty spinning wheel. Curious, she reached out. "Beware," whispered the wind. But it was too late. Her finger pricked the spindle and she fell into a deep dreamless sleep. A silence fell upon the castle. Thorns and vines overgrew its walls, hiding it from the world. Time became meaningless. Legends of a sleeping princess guarded by thorns spread across kingdoms. Many brave souls tried to enter but failed, until one day a young prince named Leon heard the story. Determined and pure of heart, he journeyed towards the hidden castle. As he approached, the thorns seemed to part before him, moved by unseen hands. In the grand hall, he found Aurora, serene and timeless on a bed of white silk. Moved by a force he couldn't explain, Leon knelt and gently kissed her hand. At once, light burst through the hall as Aurora's eyes fluttered open. "Who are you?" Aurora whispered, wonder in her voice. "Leon, at your service, my lady," he replied with a smile. The castle awakened with her, music and laughter filling the air. The king and queen embraced their daughter, overjoyed beyond words. Aurora and Leon spent days sharing stories and dreams, discovering a bond stronger than destiny. Soon, a grand wedding was held, celebrated by all with hope and happiness. And so they lived not only happily ever after, but bravely, kindly, and with hearts always open to wonder. True love, patience, and inner courage can break even the strongest curses.